สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะแหม่มจะพาทุกท่านมาอัปเดตอ้อยค่ะอ้อยที่แหม่มปลูกนะคะ แหม่มปลูกอ้อยเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะแปลงหนึ่ง แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแปลงหนึ่ง มาวันนี้เติบโตสวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน อันนี้เป็นอ้อยดำของแหม่มนะคะอ้อยดำปลูก2แถวค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ อ้อยดำนี้1 เดือนนะคะ อายุได้1 เดือนค่ะทุกท่านแต่ถูกใจแหม่มมากเลยอ้อยดำเนี่ยนะคะ เนี่ยแต่ก็ดีมากเลยค่ะทุกท่าน แล้วลำต้นก็พอดีเลยนะคะ ตั้งใจว่าจะปลูกอ้อยดำเนี่ยเพื่อเป็นอาหารน้องหนูค่ะ แล้วก็ลำต้นได้เหมาะสมอายุก็เหมาะสมนะคะ1 เดือน ลำต้นกำลังดีเลยค่ะทุกท่านเนี่ย นะคะแตกดีมากเลยค่ะแหม่มปลูกด้วยวิธีการชำก่อนนะคะ ชำอ้อยลงถุงเพาะนะคะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะโตไวมากเลยค่ะทุกท่านเนี่ยแต่ก็ดีด้วย นะคะขนาดก็กำลังเหมาะ อ้อยดำเนี่ยเป็นอ้อยยานะคะแหม่มจะเอามาเลี้ยงหนูค่ะ อีกนะคะ2 แถวเนี่ยอันนี้เป็นอ้อยหวานกรอบนะคะอ้อยหวานกรอบเนี่ยนะคะแหม่มปลูกแบบอินเดียค่ะ <laughs> ไปดูคลิปเก่าๆของแหม่มนะคะปลูกแบบอินเดียเนี่ยเป็นยังไงนะคะอันนี้2 เดือนค่ะทุกท่าน2 เดือนเติบโตแบบช้าๆลำต้นอวบนะคะ แต่สู้อ้อยดำไม่ได้อ้อยดำชนะเลิศเลยค่ะเนี่ย นะคะ อ้อย2 ชนิดนี้เนี่ยนะคะประจุมให้มา ประจุมบ้านข้างๆนู้นนะคะให้มานะคะมาวันนี้กำลังดีเลยค่ะ อ้อยหวานกรอบโตลำต้นใหญ่ นะคะลำต้นใหญ่อวบมากเลยค่ะ แต่คงใช้เวลาหน่อยนะคะที่จะเป็นอาหารน้องหนูได้เนี่ยค่ะ2 เดือน นะคะสูงประมาณถ้าเป็นลำต้นเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งค่ะทุกท่านนะคะแต่ถ้าจากโคนเลยเนี่ยจนสุดปลายใบเนี่ยก็สักประมาณเมตร2 เมตรเนี่ยค่ะทุกท่าน แต่อ้อยดำเนี่ยโอ้ดีมาก ชอบอ้อยดำมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ขณะนี้ก็ตัดให้น้องหนูได้นะคะเนี่ยตัดให้น้องหนูได้เลยเดี๋ยววันหลังแหม่มตัดให้น้องหนูนะแหม่มจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูค่ะ นะคะมีอีกพืชหนึ่งอย่างนะคะที่เตรียมจะขยายพันธุ์เพื่อเป็นอาหารน้องหนูค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะมาทางนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอ้อยหวานกรอบนะคะสุพรรณบุรี50ค่ะ ที่คุณตาเพลงของแหม่มเนี่ยตัดไปให้วัวนะคะมาวันนี้ก็แตกกอใหญ่มากเลยค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะเตรียมไว้ทำพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไป เนี่ยค่ะอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะ อันนี้ หญ้าหวานอิสราเอลค่ะทุกท่านคุณตาเพลงปลูกมาสักประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ นะคะเกือบปี ตั้งแต่แหม่มเลี้ยงหนูแหม่มเลี้ยงหนูมา8 เดือนโอ้ไม่ถึงปีสิคะ ประมาณ8 เดือน นะคะ กำลังงามเลยค่ะทุกท่าน หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยน้องหนูชอบมากเห็นเพื่อนๆชาว YouTube ว่าอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะแหม่มก็จะ ขยายพันธุ์นะคะปลูกไปตามชายขอบของสวนนะคะ ปักไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะแหม่มก็จะพาทุกท่านมาปลูกอ้อยดำอีกค่ะทุกท่าน นาเล็ดไปได้อ้อยดำมา ได้มาหอบเบ้อเร่อเลยค่ะกอเบ้อเร่อเลย เอามาเยอะเลยค่ะแต่ว่าไม่มีเวลานะคะ ทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว ทิ้งไว้จน อ้อยแห้งหมดแล้วค่ะทุกท่านนะคะเมื่อวานแหม่มก็เลยมาเลือกดูกิ่งพันธุ์ที่มันยังสดๆอยู่นะคะแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆแช่น้ำไว้เพื่อเปิดตาเขาอะค่ะก็พอได้อยู่นะคะนั่นน่ะ ตาเขาสดชื่นขึ้นมาพอได้อยู่ค่ะ แหม่มตัดนะคะแล้วก็แช่น้ำกระตุ้นตาเขา ให้เขาเปิดเปลือกตาเนี่ยค่ะ ขุดหลุมไปแล้วค่ะทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ แหม่มขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้ เนี่ยนะคะ อันนี้แหม่มจะปลูกแบบ สี่เส้าค่ะ <laughs> ปลูกแบบสี่เส้านะคะคลุกดินลงหลุมนะคะแล้วก็เอาดินลงนิดหน่อย ปล่อยน้ำเข้านะคะแล้วก็เสียบลงสี่มุม นะคะเอาละ มาคลุกดินกันดีกว่าค่ะทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะจากนั้นเนี่ยแหม่มก็จะปล่อยน้ำลงหลุมทุกหลุมเลยค่ะให้ฉ่ำๆนะคะเสร็จแล้วก็เสียบนะคะปัก กิ่งอ้อยลงไปนะคะก็จะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะปลูกง่ายๆนะคะ หลุมสุดท้ายแล้วค่ะทุกท่าน ปลูกอ้อยง่ายๆนะคะ ปลูกอ้อยแบบสี่เส้า เอาปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยยูเรียรองพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ คลุกๆปล่อยน้ำใส่ฉ่ำๆค่ะทุกท่าน นะคะเสียบลงสี่มุม นะคะ เปิดน้ำใส่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เอาดินลงกลบค่ะ ร้อยแล้วค่ะทุกท่านภารกิจปลูกอ้อยดำของแหม่มนะคะ หลายหลุมอยู่นะคะเนี่ย4แถวแถวละ6 4 5 24 6 24 กอค่ะ ปลูกอ้อยแบบสี่เส้านะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ แหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ ลาทุกท่านไปแล้ว สวัสดีค่ะ